สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาอยู่ที่ 331 Station หรือ Cafe เครื่องบินนะคะ ที่นี่เขาเปิดมานานแล้วค่ะ แต่ว่าเจนมีโอกาสเพิ่งจะได้แวะมา ซึ่งวันนี้แวะมาก็กะว่า เราจะมาขึ้นให้ครบทุกลำเลย เพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วอ่ะ เจนมาแล้วเจนไม่ได้ขึ้น คนเยอะเจนก็เลยเลี้ยวรถกลับเลย แต่วันเนี้ยที่มาก็คือกะแล้วว่าเอ้ย เราต้องขึ้นให้ครบจริงๆนะ ทุกลำเลย แต่ปรากฏว่าถามพี่พนักงานเขาแล้วเขาบอกว่า วันนี้มีเปิดบริการแค่ลำเดียว โอเค ลำเดียวก็เราก็ขึ้นค่ะ ไหนๆก็มาแล้ว จะบอกว่าวันนี้แดดค่อนข้างร้อนมากๆ ไม่ใช่ค่อนข้างเลยแหละ ร้อนมากๆเลยแหละ ก็ว่าได้ ดูจากแสงแดดแล้วแบบเห็นแล้วท้อเลย แต่ว่ามาแล้วก็เต็มที่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นเครื่องบินที่ปลดประจำการทั้งหมดเลย เขาก็เอามาตั้ง แล้วก็เอามาทำเป็นคาเฟ่ให้เราได้ขึ้นมาชมกันได้นะคะ ที่นี่นะคะ 100 บาท แลกเครื่องดื่มได้ 1 แก้วค่ะ ซื้อตั๋วกับพี่พนักงานด้านล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะวอลขึ้นไปบอกด้านบนให้ทำเครื่องดื่มให้ค่ะเจนไม่แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมาก ยังดีที่วันนี้มีลม ไม่อย่างนั้นเราก็คงต้องเป็นลมกันไปข้างนึงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเครื่องบินนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหางค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตั้งอยู่เป็นบาร์เครื่องดื่ม แล้วก็เป็นบาร์ขนมเค้กค่ะ ตอนนี้ที่เจนมาจะเป็นโปรโมชั่น 2 แถม 1 อันนี้เป็นตั๋วค่ะ ที่เราได้มาจากข้างล่างใช้รับเครื่องดื่มข้างบนกับพนักงานได้เลยค่ะ จะบอกว่าขนมเค้กที่เนี่ยทำอ่ะน่าทานมากเลยนะคะทุกคน เจนชอบมากๆเลย เครื่องดื่มที่เจนสั่งก็จะเป็นมัทฉะเอสเปรสโซ่กับสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะทุกคน รสชาติโดยรวมถือว่าโอเคค่ะ ไม่ผิดหวังเลย พอขึ้นมาถึงเครื่องบินจะบอกว่าเย็นมากค่ะ เขามีแอร์อยู่ประมาณ 3 จุดได้ ส่วนท้าย ส่วนตรงกลางตรงนี้ที่นั่งโซฟา แล้วก็ด้านหลังติดกับหัวเครื่องบินค่ะ คือไม่ร้อนเลยอะทุกคน ข้างนอกมาแดดร้อนๆนะเข้ามาแล้วเย็นเลยอะเหมือนอยู่ในห้องแอร์แหละ แต่ก็ห้องแอร์แหละ เบาะมีความนิ่มความอะไรอย่างนี้ ให้อารมณ์แบบ business class first class ก็ว่าไปค่ะ ช่วงที่เจนมาเป็นช่วงเช้ายังไม่มีคนค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูไม่วุ่นวาย ดูไม่เยอะ แล้วก็ เก็บภาพได้ถือว่าไม่รบกวนแบบลูกค้าคนอื่นที่บางคนเขาอาจจะชอบความ private เนอะ อันนี้จะเป็นส่วนหัวของเครื่องบินค่ะ ที่กัปตันกับผู้ช่วยเขานั่งกัน อันนี้ปุ่มอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเจนก็ไม่รู้ละค่ะ เอาเป็นว่าเนี่ย ห้องหัวเครื่องบินแล้วกัน เค้กที่เจนสั่งมานะแมคคาเดเมียแล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสเค้กจะบอกว่าอร่อยมาก หอมนิ่ม แนะนำมาแล้วต้องลองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเจนจะพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเรามาชมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ